สนับสนุนโดยแมนเนเจอร์ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจะเจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ เจอกับพี่จิและตุ่นนะคะ กับถามคำตอบคำค่ะ
ค่ะรายการนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามชมรายการได้ของเราตั้งแต่เวลาช่วงเวลานี้นะคะ ประมาณบ่ายโมงไปจนถึงบ่ายสองโมงบ่ายโมงครึ่งชั่วโมงสิเนาะ
ค่ะ
ถึงบ่ายโมงครึ่งค่ะ แล้วถ้าหากว่ายังคิดถึงกันแบบไม่จุใจรายการเรามาออกอากาศซ้ำให้ได้ชมกันอีก
ค่ะ มีรีรันอีกหลายรอบค่ะ
<laughs> ค่ะ
ดังนั้นนะคะ คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะชมในช่วงของ first run นะคะหรือว่าการออกอากาศในครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราก็มีอีกหลากหลาย
ค่ะ
ช่วงเวลาที่คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้
ใช่ค่ะ ขอไล่ให้ฟังก่อนเลยนะคะว่าถ้าหากว่าได้ชมรายการในวันนี้แล้วเนี่ยสามารถจะมาชมอีกครั้งหนึ่งนะคะที่นำมาออกอากาศซ้ำให้ได้ชมกันก็หลังจากครั้งนี้ในช่วงเวลานี้ครั้งแรกแล้วก็ตีหนึ่งของคืนนี้ชมได้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในวันจันทร์ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่โมงครึ่งเป็นต้นไปช่วงเวลาเดียวกันช่วงเวลาใกล้เคียงกันบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมง
ค่ะช่วงบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมง
นะคะ แล้วก็ในวันเสาร์หน้าก็จะมีอีกนะคะตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ตอนตีหนึ่งเพราะฉะนั้นเสาร์กับอาทิตย์เนี่ยตอนบ่ายโมงกับตอนตีหนึ่งก็ชมรายการถามคำตอบคำได้เผื่อว่าใครที่อยากจะฟังข้อมูลที่น่าสนใจหรือว่าคำถามที่ฝากเอาไว้นะคะก็จะได้ฟังกันอย่างจุใจเลยค่ะ
ค่ะ อืม ของเราได้ ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็ติดตามกันได้นะคะ
ค่ะ
นี่วันเสาร์นี่จะเป็นวันที่เจอตุ่นเยอะที่สุดเลยนะคะพี่จีค่ะ
ทำไม จะเป็นรถจะไล่ชาแนล
จะเป็นรถจะเล็ก Channel นะคะเพราะว่าไล่มาเรื่อย
ค่ะ คือ มีหลายๆรายการที่อยู่ใกล้เคียงกัน
ที่บังเอิญไปชนกันอยู่ในวันเสาร์ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งบางทีเนี่ยตุ่นเปิดโทรทัศน์มาเจอตัวเองเนี่ยถ้าเป็นวันเสาร์เนี่ย
อืม ค่ะ ตกใจเจอตัวเองอยู่ตลอดเวลา
เจอตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณผู้ชมก็มีแอบตกใจบ้างอยู่เหมือนกันว่าอ้าวโผล่มาอีกแล้วเหรอคะคือไล่มาตั้งแต่ข่าวเที่ยงเสร็จต่อด้วยคนมีฝัน
ค่ะ ค่ะ เออ
คนมีฝันเสร็จต่อด้วยถามคำตอบคำแล้วยังจะมี Motoring ต่ออีก
โอ้ใช่ใช่
ก็เลยเหมือนเป็นตุ่น Channel เลยนะคะ
อย่าหาว่าใช้งานน้องหนักจนเกินไปนะคะอย่าไปใช้คนท้องมากจนเกินไปบางรายการบันทึกเทปไว้แต่มาออกอากาศในช่วงเวลาที่ใกล้เคียง
ไม่จริงๆแล้วบาง บันทึกเทปไว้ แต่พอดีมันใกล้เคียงกันนะคะแต่ว่าบางอันก็สดนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ ข่าว
ใช่ค่ะ
ช่วงข่าวก็เป็นช่วงสดอยู่แล้วเป็นประจำนะคะเพราะว่าเราต้องอัปเดตสถานการณ์แล้วก็บางครั้งเนี่ย
ใช่ค่ะ
Motoring on Air เนี่ยก็สดกันเพราะว่าเราก็จะมีแบบประเด็นในแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มีเรื่องรถอะไรออกใหม่มีอะไรน่าสนใจแล้วก็ช่วงที่คุณโก้นะคะคุณกูรูที่จะมาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็จะมีสรุปเรื่องราวต่างๆคือใครที่อยากจะตามข่าวสารเรื่องรถเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ติดตามกันได้ในรายการ Motoring on Air ที่ว่าการประชาสัมพันธ์รายการตัวเองไปด้วย
ค่ะ รายการไปด้วย <laughs> ค่ะแล้วก็ คุณผู้ชมคะพอเราพูดถึงว่าช่วงเวลานี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราเข้ามาสู่ในเดือนกุมภาพันธ์เขาจะบอกว่าเป็นเดือนแห่งความรัก
ใช่ค่ะ ความรักเดือนที่คนโสดจะรู้สึกว่าแบบโอ๊ย
<laughs> ค่ะ
ชีวิตนี้ช่างเหงาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
แต่ว่า ปีนี้ เนี่ยกุมภาพันธ์จะมีวันสำคัญที่หลายๆคนกำลังบอกโอ้โหนี่เป็นช่วงเวลาไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องของความรักเท่านั้นแต่ว่าปีนี้เนี่ยวันตรุษจีน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ปีใหม่ของคนจีน มาอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะปีก่อนนู้นเนี่ยนะคะช่วงปลายเดือนมกราคม
ค่ะ ค่ะ มกราคม
ก็เราก็ยังสนุกสนานกับช่วงเทศกาลปีใหม่ต่อเนื่องด้วยตรุษจีนแล้วก็ค่อยมาวันแห่งความรักแต่ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยพอเดือนนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะมีตรุษจีนมีวัน
ค่ะ แห่งความรัก
วาเลนไทน์แห่งความรักแล้วก็มีวันแห่งความรักของชาวพุทธด้วยก็คือวันมาฆบูชาใช่ค่ะก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอพูดถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนก่อนเลยก็แล้วกันเพราะว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็มา ฆบูชา ค่ะ ค่ะ
หลายๆบ้านก็คงจะได้มีโอกาสไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าต่อมา
พี่จิก็จีนด้วยไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนด้วยสืบเนื่องมาจากทางคุณพ่อ
ค่ะ ดังนั้นพี่จิมีโอกาสได้อยู่ในวัฒนธรรมจีนไหมคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้อง ใช่ค่ะ ก็จะต้องมีเทศกาลตรุษจีนศาสตร์จีนวันเชงเม้งเนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสได้ไหว้
อ๋อ ได้แต๊ะเอีย ตอนเด็กๆตอนนี้ต้องเป็นผู้ให้แล้วค่ะ
<laughs> ตอนนี้ไม่ได้แล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ต้องผู้ให้ค่ะเพราะว่าเป็นผู้ให้มาหลายเพลา <laughs> หลายปีแล้วนะคะแต่เดิมเนี่ยตอนเด็กๆจะสนุกมากเลยโอ้โหช่วงตรุษจีนหรือว่าศาสตร์จีนเวลาที่จะได้ไหว้ก็จะได้เจอญาติพี่น้องก็จะได้เตรียมของไหว้ขนมเข่งขนมเทียนอันนี้เป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็ของไหว้ต่างๆอีกมากมายและที่สำคัญที่รอคอยก็อ๋อหลังจากไหว้แล้วใช่ใช่
หลายปีแล้ว ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ต้องมี ไก่ ไก่นี่ต้องมีทุกป
แล้วแต่จะเป็นซาแซโงแซอะไรก็แล้วแต่ที่จะไหว้
ีค่ะ ค่ะ
แล้วแต่บ้าน
เห็นหน้าแบบนี้มีจริงกับเขานิดนึง
ได้มาได้ยังไง
ได้มาจาก
<laughs> สายไหนคะ
คุณยายค่ะคุณยายเป็นไทยเชื้อสายจีนแต่สมัยที่คุณยายยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ยังแบบมีโอกาสได้แบบ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ยังได้เห็นช่วงแบบเทศกาลแต่ว่าด้วยความที่คุณตาเป็นคนไทยก็เลยเหมือนกับว่าจีนกับไทยแต่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจีนกับไทยแต่งกันเนี่ยถ้าเป็นฝ่ายชายเป็นจีนเนี่ย
อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะต้องฝ่ายชายเป็นใหญ่ถูกไหมคะ
ก็จะโน้มเอียงไปทาง
มันก็จะโน้มเอียงไปทางจีนแต่อันนี้ด้วยความที่คุณตาเป็นคนไทยมันก็เลยโน้มเอียงมาทางไทยก็เลยจะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ไม่ใช่ทุกครั้งที่จะเห็นคุณยายที่จะจัดอะไรที่เป็นเกี่ยวกับตรุษจีน
ค่ะ อืม ค่ะ
แบบเต็มๆอะนะคะก็จะมีแค่นิดๆหน่อยๆพอที่แกจะแบบเหมือนแกก็ยังแบบอ้างอิงถึงบรรพบุรุษของแกก็
อืม ค่ะ อา
เราก็ยังได้เห็นบ้างแต่อย่าคิดว่าหนูจะได้แต๊ะเอียอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ยากนิดหนึ่งไม่ได้ค่ะ
ค่ะ <laughs> ไม่ได้ใช่ไหม ค่ะถ้าอยากสืบสานประเพณีก็กรุณาให้แต่เอียลูกไป
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ลูกก็จะได้ดีใจว่าอ๋อนี่เรายังมีเชื้อสายจีนอยู่บ้างเพื่อให้เข้ากับเทศกาลใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญของงานเทศกาลตรุษจีนนอกจากที่ว่าเราจะได้ทำในสิ่งที่ดีๆเพื่อต้อนรับในปีใหม่ของชาวจีนแล้วเนี่ยก็มีกุศโลบายหลายอย่างผ่านการสืบสานประเพณีของชาวจีนไม่ว่าจะเป็นการที่ปู่ย่าตายายลูกหลานจะได้มาพบปะจะเจอกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้มารวมกันค่ะ
ได้ร่วมกันรำลึกถึงบรรพบุรุษของเรานะคะ
ค่ะ
ได้ทำสิ่งที่ดีๆเพื่อที่จะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆในชีวิตพอถึงช่วงเทศกาลปีใหม่วันนี้เป็นวันไหว้เนี่ยทุกคนก็จะมีโอกาสได้ไหว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยของคนจีนที่ดีก็คือว่าพอไหว้แล้วได้กิน
ค่ะ ค่ะ อ่
สิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเลือกแต่สิ่งที่ดีๆเอามาไหว้เจ้าเอามา
ใช่ค่ะ อืม
ไหว้บรรพบุรุษของเรานะคะในบางอย่างเราก็สามารถจะเก็บไว้กินได้แล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นของดีของมีมงคลทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งแล้วก็ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวจะว่าไปไม่เฉพาะแต่ในวันไหว้เมื่อก่อนเนี่ยเขาทำขนมเข่งขนมเทียนเขาทำกันเองก็ใช้แรงงานจากลูกหลานเนี่ยแหละช่วยกันทำ
ค่ะ ทำกันเองก็มาช่วยกันทำ ค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราได้ทำด้วยกันนะคะตุ่นอย่างเช่น
ค่ะ
สมมติว่าตุ่น แยกครอบครัวไปไปมีครอบครัวแต่เวลาที่เรามาทำอาหารทำของกินของไหว้ด้วยกันเนี่ยเราก็จะมาเจอกันทำไปกลัดกระทงไปหยอดขนมไปก็ได้คุยได้พูดกันมันก็
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้ความรู้สึกของพี่เองมีความรู้สึกว่ามันก็เหมือนกับเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในหมู่พี่น้อง
อ่า
นะคะแล้วเราก็ได้ร่วมกันรำลึกถึงบรรพบุรุษของเราก็ถือเป็นการที่ได้มีความกตัญญูกตเวที
ค่ะ
ความกตัญญูของคนเนี่ยมีแต่ความเจริญทั้งนั้นถ้าใครที่มีความกตัญญูกตเวทีแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างนะคะ
อ่าใช่แล้วค่ะ แต่ก็ให้ความรู้สึกเหมือนถ้าเกิดว่าเป็นของคนไทยก็จะเป็นช่วงสงกรานต์
ใช่ใช่
ที่จะได้มากราบไหว้ผู้ใหญ่
อืม
นะคะอย่างแต่อย่างให้เป็นคนจีนเนี่ยก็เหมือนกับว่าได้มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน่
ค่ะ ใช
ร่วม ทำบุญด้วยกันไหว้
อืม
บรรพบุรุษด้วยกัน
ค่ะ
นะคะส้มนี่ก็จะแพงขึ้นมาทีเดียว
<laughs> ส้มนี่มีความหมายที่ดีด้วยไงใครๆก็อยาก
นะคะ ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนใครๆก็จะอยากเอาส้มไปไหว้
ไหว้ ใช่ค่ะ
หรือว่าอย่างบางทีเนี่ยถึงเราจะไม่ใช่คนจีนแต่เราก็รู้ธรรมเนียมคนจีนว่า
อืม
เออแบบถ้าบ้านไหนเป็น ธรรมเนียมจีนอะไรเงี้ยเราส้มไปให้เขาก็เป็นเหมือนสิริมงคล
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะแล้วก็เราจะเห็นเนี่ยแต่ละบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเห็นเนี่ยเขาจะถ้ารู้เลยว่าบ้านนี้มีคนจะมาตั้งโต๊ะไหว้กันนะได้ยินเสียงจุดประทัดเผากระดาษเงินกระดาษทองกันเนี่ยนะคะโอ้ก็เป็นช่วงเทศกาลที่สำคัญอีกเทศกาลหนึ่งนะคะก็ต้องถือว่าชาวจีนเนี่ยช่วยกันสืบสานประเพณีมาเป็นอย่างดีและในขณะเดียวกัน
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็คนไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทยนี่ก็เยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ เยอะค่ะเยอะค่ะตอนนี้จะว่าไปแล้วคนไทยคนจีนก็อาจจะแต่งงานกันแล้วก็
ค่ะ
มีทั้งความเป็นคนไทยและคนจีนได้ผสมผสานกันก็เป็นความหลากหลายทางวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งด้วย
เอ๊ะพี่จิคะ อย่างของบ้านพี่จิเขาจะต้องมีการทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ก็คือจะทำความสะอาดบ้านแล้วก็จะทำความสะอาดจานชามอะไรทั้งหลายเหล่านี้ที่เตรียมที่จะ
อ่า ค่ะ
สำหรับ ทำสำหรับช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะมีการไหว้
จริงๆแล้วเขามีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหมคะพี่จิคะว่า
ค่ะ ก็คือเหมือนกับจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะเริ่มต้นสิ่งที่ดีๆนะคะเตรียมที่จะได้รับสิ่งดีๆจะว่าไปแล้วจริงๆเนี่ยวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าในตามปฏิทินที่เขียนว่าวันตรุษจีนในวันนั้นจะเป็นวันหยุดของหลายๆคนเลยเพราะเขาบอกว่า
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
วันที่เป็นวันขึ้นปีใหม่เขาจะไม่ทำงานเขาจะเที่ยวเพราะว่าถ้าหากว่าเริ่มทำงานแล้วมันจะเหมือนกับว่า
อ่า วันเที่ยววันจ่ายวันไหว้
ปีนั้นใช่ปีนั้นจะต้อง คือทำงานหนักตลอดทั้งชีวิต ถ้าเกิดว่าเป็นวันตรุษจีนเนี่ยเขาจะหยุดกันเพื่อที่จะไปเที่ยว
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็คือวันนี้เนี่ยจะไหว้จะเก็บทำอะไรต่ออะไรให้เสร็จเรียบร้อยวันนี้ไปเลย
ค่ะค่ะ
พรุ่งนี้ไม่ต้องกวาดบ้านแล้วห้ามทำแก้วแตกด้วยนะห้ามอย่างนู้นห้ามอย่างนี้เขาจะมีข้อห้าม
อ๋อ อืม ค่ะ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 
สิ่งเหล่านี้แหละก็ไอ้ใส่เสื้อใหม่
อ่า
เป็นสีแดงเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ก็คือใส่เสื้อใหม่สิ่งดีๆมันจะบังเกิดขึ้นในช่วงของการเริ่มต้นปีใหม่เหล่านี้ล่ะ
อื ม อ๋อก็เป็นความเชื่อ
ค่ะ
รวมถึงเป็นกุศโลบายด้วยนะคะว่าจะได้ทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
บ้านจะได้สะอาด
ใช่
พร้อมที่จะเตรียมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในอนาคตนั่นเองอันนั้นก็คือเรื่องของวัฒนธรรมของชาวจีนนะคะแล้วก็เรื่องของเทศกาลตรุษจีนนะคะก็
ค่ะ อืม
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อั่งเปาตัวตัวไก่
อังเปาตัวไกด์
<laughs> ต้องบอกผู้ใหญ่ด้วยถ้าสำหรับคนที่จะให้
ใช่ค่ะเราก็ต้องหา
เราค่ะ สอนลูกไว้สอนลูกให้พูด <laughs> สอนลูกให้พูด
รุ่นใหญ่ๆอ๋อ สอนลูกไปใช่ไหมคะอ๋อชีวิตดีค่ะพี่เดี๋ยว
<laughs> ค่ะ เราจะเห็นซองสีแดงซองสีเงินนี่แหละในนั้นน่ะรับรองได้เด็กๆจะชอบแน่นอนแต่ว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยต้องบอกเด็กๆว่าอย่าไปเรียกร้องจากผู้ใหญ่มาก
ค่ะ
<laughs> ผู้ใหญ่ให้เท่าไหร่ก็รับมาเท่านั้นเพราะว่าช่วงเวลานี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีด้วยนะคะแม้แต่ของไหว้ที่เราจะซื้อจะหาเนี่ยบางคนก็ลดปริมาณลงเพียงแต่ให้ครบตามจำนวนให้ครบตาม
อ๋อ ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ ให้ค่อยครบตาม
ที่ต้องการไหว้
ชนิดที่ต้องการไหว้
ใช่ค่ะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่สามารถจะซื้อในปริมาณที่มากได้เพราะว่าในภาวะเศรษฐกิจที่ข้าวของก็ราคาแพงด้วยค่ะ
ดังนั้นก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าตรุษจีนแต่ละปีก็เป็นไปตามเศรษฐกิจของครอบครัวด้วยนะคะว่าตอนนี้ครอบครัวสถานะทางครอบครัวสถานะการเงินของครอบครัว
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เป็นอย่างไรนะคะอย่างไรก็ตามก็ไม่เป็นไรค่ะยังเป็นในช่วงของเทศกาลแห่งความสุขนั่นเองนะคะจริงๆแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยมีเทศกาลแห่งความสุขเยอะจริงๆนะคะ
เราสามารถสุขได้ทุกเทศกาล
เกือบทุกเดือนนะคะพี่
เพราะว่าพี่ไทยของเราเนี่ยร่วมทุกเทศกาลจีนไทยฝรั่งแขกอะไรได้หมดเลย
ก็ ไล่มาตั้งแต่มกราปีใหม่ใช่ไหมคะพอมากุมภาก็เป็นตรุษจีน
ค่ะ อืม ใช่
วันแห่งความรัก
ใช่
นะคะถัดมามีนาเว้นไปพักเดียว
เออ
เมษามาอีกแล้วค่ะพี่สงกรานต์
<laughs> ใช่แล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยมีแต่เกือบตลอดทั้งปีเลยนะคะที่จะแบบเฉลิมฉลองช่วงของความสุขต่าง
ค่ะ บ้านเราเนี่ยแทบจะเป็นประเทศที่มีวันหยุดเยอะมากที่สุดไม่รู้ว่าจะในระดับโลกติดอันดับเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าวันหยุดของเราเนี่ยเยอะมากเราสามารถหยุดได้ทุกเทศกาลด้วยนะคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามถ้าอย่างของบ้านเราเนี่ยถ้าหากว่าเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนก็มีหลายๆคนที่เดินทางกลับบ้านนะคะก็เป็นวันหยุดที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้เดินทางทั้งไปและกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกๆคนด้วยนะคะ
ๆค่ะ อ่า อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวไปติดตามเรื่องราวของประเด็นคำถามนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ถามไถ่นะคะเกี่ยวกับโอ้โหช่วงนี้อากาศช่วงก่อนเนี่ยอยู่ๆหนาวขึ้นมานะคะพี่จิคะดังนั้นก็เลยมีประเด็นคำถามว่าเอ๊ะจริงๆแล้วการแช่น้ำอุ่นหรือว่าอาบน้ำร้อนในช่วงของอากาศหนาวนั้นมันดีจริงๆหรือไม่นะคะเรื่องนี้นะคะอาจารย์ปานเทพหาคำตอบมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
อืม ค่ะ ใช่
การแช่น้ำอุ่นก็เป็นที่นิยมมากในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะการแช่น้ำร้อนจัดเลย เป้าหมายของเขาก็คือทำให้เกิดกระบวนการ ไหลเวียนของเลือด นะครับที่เกิดความแตกต่างกันระหว่างอุณหภูมิในร่างกายเช่นศีรษะส่วนหนึ่ง ร่างกายส่วนล่างอีกส่วนหนึ่งโดยธรรมชาติอุณหภูมิที่แตกต่างกันเนี่ยความร้อนก็จะวิ่งไปหาความเย็นนะครับก็เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดโดยปริยายในข้อที่1นะครับ แต่ข้อที่2ที่อันตรายก็คือว่าความร้อนทำให้เราสูญเสียเกลือแร่เฉียบพลัน นั้นการแช่นานๆบางคนก็อาจจะสูญเสียเกลือแร่ในรูปของเหงื่อที่ออกมาจำนวนมากแล้วก็อาจจะมีภาวะที่ห่วงสุขภาพมากกินน้อยอยู่แล้วดื่มน้ำน้อยขาดเกลือแร่อยู่แล้วนะครับก็อาจจะเกิดภาวะช็อกเพราะเสียเกลือแร่ต่อเนื่องก็ได้อันนี้ต้อง จับสมดุลให้ดีนะครับประการที่3บางคนก็พัฒนาไปไกลกว่านั้นก็คือทั้งแช่น้ำร้อนสลับเย็น นะครับเป้าหมายก็คือทำให้เกิดการ ขยายตัวและหดตัวของหลอดเลือด ทำอยู่บ่อยๆเป็นการบริหารหลอดเลือด อันนี้ก็จะมีประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็จะมีโทษเช่นเดียวกันสำหรับบางคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว บางทีการกระตุ้นด้วยวิธีนี้อาจจะเร็วเกินไปและเกิดภาวะผิดปกติได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นคนที่เข้าก็ต้องประเมินร่างกายตัวเองว่ามีความพร้อมนะครับอาจจะต้องทำการทำให้ความดันเป็นปกติเสียก่อนถึงค่อยเข้าสู่กระบวนการในการใช้ความร้อนจากการแช่น้ำร้อนได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับในต่างประเทศพัฒนาไปไกลกว่านี้อีกก็คือมีการแช่ในน้ำ carbonic acid ถ้าเทียบเคียงก็คือคล้ายๆโซดาแต่ว่าลักษณะของความละเอียดของโมเลกุลของน้ำที่เป็นโซดานั้นละเอียดกว่า นะครับแล้วก็เหมาะสมกับผิวมากกว่านั่นเขาก็ มีกระบวนการไปสระผมเพื่อล่อออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายบริเวณแถวนั้นบ้างหรือแช่ตัวบ้างเพื่อล่อออกซิเจนไปเลี้ยงตามผิว ออกขึ้นมานี่ก็ทั้งการขับพิษนะครับทั้งการเลี้ยงออกซิเจนไปที่ผิวนั้นมันทำให้ผิวเปล่งปลั่งดูสดใสขึ้นวิธีนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่สามารถทำได้เพียงแต่ว่าเมืองไทยส่วนใหญ่อากาศไม่ได้เย็นตลอดเวลา แล้วก็อากาศส่วนใหญ่อยู่ในภาวะที่ร้อนด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้เหมาะสมกับร่างกายระวังการสูญเสียเกลือแร่และการปรับสภาพร่างกาย ให้เหมาะสมและก็ต้องมั่นใจว่าเราทนได้กับภาวะอย่างนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่บุคคลว่าคนคนนั้นทำได้มากน้อยแค่ไหนแต่สำคัญคืออย่าฝืนตัวเองนะครับ
ร่างกายของคนเรานะคะ ร้อนมากไปเย็นมากไปก็ไม่ดีขอให้สมดุลนะคะ
ไม่ดีค่ะ
ดีที่สุดเลย
มีการปรับสภาพนะคะตามร่างกายอันนี้เป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะคะหรืออย่างบางคนเนี่ยแบบไปแช่น้ำอุ่นอะไรเงี้ยหรือว่าแช่น้ำพุร้อนในต่างประเทศที่นิยมกันมากๆอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องดูเรื่องของโรคประจำตัว
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ใช่ค่ะ
ต่างๆของตนเองด้วยนะคะ
แล้วก็บางทีถ้าหากว่า น้ำมันร้อนจัดมากเกินไปเราเนี่ยสูญเสียเกลือแร่แล้วก็เหงื่อออกมากเหล่านี้เนี่ยบางทีก็ทำให้เกิดความไม่สมดุลในร่างกายก็อาจจะเจ็บไข้ได้หรือว่าอันตรายเกิดขึ้นได้นะคะ
ค่ะ ดังนั้นก็ต้องดูสภาพร่างกายของตนเองเป็นหลักด้วยนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักเบรกกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมามีเรื่องราวสาระที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมกันต่อค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ